สวัสดีครับพบกับผมโค้ชเอิร์ธครับตอนนี้เราอยู่ที่ EP 5 จะเป็น 5.1 นะครับผม เอาล่ะใน EP 5 เนี่ยเรามีการพูดคุยกันแล้วว่าการที่เราจะมีช่องทางรายได้อีกช่องทางเนี่ย EP 4 เราพูดถึง Fast Start EP 5 เราพูดถึง Stair Step ช่องทางรายได้อีกช่องทางหนึ่งมันเป็นส่วนลดกลุ่มส่วนตัวจากอะไรเอ่ยการซื้อในชื่อของตัวท่านเองทบทวนกันหน่อยเนาะเดี๋ยวบางท่านฟังมาตั้งแต่ EP 1 จะเริ่มเบลอร์แล้วนะครับค่อยๆฟังไปได้นะครับผมมันมีอะไรมีต่ออีกหลาย EP เลยนะฮะ ใน EP นี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึง เขาเรียกว่ารายได้จากส่วนลดกลุ่มส่วนตัวอยู่แต่มันเป็นรายได้ส่วนลดกลุ่มส่วนตัวระหว่างท่านกับทีมงานท่าน คำถามครับลูกทีมที่เรา recruit มาชั้นติดตัวเนี่ยสมมุติว่าผมไป recruit คุณ A เนี่ยพอคุณ A ปุ๊บมันจะมีคำถามที่ผมเจอตลอดเลย คุณ A ผ่าน Fast Start ไปแล้วคุณ A ขึ้นมาเป็นผู้จัดการเหมือนกันเนี่ยโอเคตอนนี้สมมุติผมเป็นโกเมคุณ A ขึ้นมาเป็นผู้จัดการดับไพฑูรย์เนี่ย แล้วผมจะได้ ค่าคอมตรงไหนจากยอดซื้อของคุณ A ในแต่ละเดือน เนี่ยฮะ เมื่อใดก็ตามถึงจะบอกว่านี่คือแผนลูกกตัญญูคือลูกทีมเนี่ย เราจะมีส่วนต่างให้กันตลอดนะครับอยากจะพูดนิดนึงครับใน MLM ถ้าไม่ต้องกลัวว่า ทุกๆอย่างเนี่ยเหมือนกับว่าเราทำเขาได้โดยเฉพาะไทยทำไม่มีฮะ ผมอยากจะพูดส่วนตัวอย่างนี้เลยว่าแผนการตลาดเนี่ยในผลิตภัณฑ์1ขวดเนี่ยทำไมไทยทำถึงเลือกแผนเป็น Stair Step Breakaway และแผนเนี้ยเพราะมันสามารถคิดค่าคอมในผลิตภัณฑ์1ขวดให้กับทุกช่องทางรายได้ได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างมันถูกคิดออกมาแฟร์ๆนะครับรับประกันได้เลยว่าแผนของไทยทำเป็นแผนที่คุณธรรมและยุติธรรมมากๆนะดังนั้นเนี่ย ในทุกๆอย่างเนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่ามันถูกคำนวณเพื่อให้จ่ายออกไปให้หมดเกือบทุกช่องทางรายได้ของไทยทำนะฮะดังนั้นนี่แน่นอนครับเมื่อกลับมาตรงนี้นิดนึงต่อกันเลยว่าเวลาเรามีทีมงานที่ผ่าน Fast Start มาแล้วเนี่ยมันจะมีช่องทางรายได้เกิดขึ้นโอเคซื้อในชื่อของตัวเราเองในส่วนลดกลุ่มส่วนตัวและ เราจะมีส่วนลดส่วนต่างเขาเรียกว่าส่วนต่างช่องทางที่เกิดช่องทางรายได้ที่เกิดจากส่วนต่างอีกเป็นยังไงมาดูกันนะครับ เมื่อท่านผ่าน Fast Start มาทุกคนจะมีตำแหน่งประจำตัวใช่ไหมฮะเวลาเราดูในแผนการตลาดเรารู้เนาะในคลิปเมื่อกี้ก็บอกแล้วว่าตำแหน่งประจำตัวของแต่ละท่านคืออะไรเวลาอยู่ตำแหน่งนี้ท่านจะมีตำแหน่งเปอร์เซ็นต์ประจำตัวเท่าไหร่ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนลดกลุ่มส่วนตัวมันคิดกันง่ายๆเลยครับผมสรุปให้ฟังอย่างนี้เลยส่วนลดกลุ่มส่วนตัวในส่วนของส่วนต่าง ในส่วนของส่วนต่างรายได้ที่เป็นส่วนต่างระหว่างท่านกับทีมงานเนี่ย มันเกิดจากการที่เอาไอ้เปอร์เซ็นต์ในประจำตำแหน่งของท่านไปลบเปอร์เซ็นต์ประจำตำแหน่งของทีมงานท่าน นะฮะไม่เห็นภาพมาดูตัวอย่าง สมมุติถ้าเป็นตำแหน่งโกเมนใช่ไหมฮะ ถ้าท่านมีตำแหน่งลูกทีมเป็นตำแหน่งมุกดาถ้าเดือนนั้นเนี่ยเขามียอดซื้อใช่ไหมฮะเท่าไหร่เนี่ยก็แล้วแต่เนี่ยให้คิดส่วนต่างดังนี้ครับสมมุติเขามียอดซื้อ 10,000 แล้วกัน 10,000 PV นะครับผม ให้ท่านเอา 10,000 ไปทอน BV ก่อนอย่าลืมนะในแผนเขาเรียกว่าแผน Stair Step หรือแผน Master Plan เนี่ยมันคิดจาก BV แล้วนะครับผมแล้วให้เอาเปอร์เซ็นต์ของท่าน 25% เป็นโกเมนเปอร์เซ็นต์ประจำตำแหน่งไปลบกับเปอร์เซ็นต์ประจำตำแหน่งของมุกดาคือ 20% มันจะเกิดส่วนต่าง 5% ครับ แล้วเอาไอ้หมื่นตรงนั้นนะที่ทอน BV หมดออกมาสมมติ BV ประมาณ 7,000 เอาไอ้ 7,000 ตรงนั้นน่ะมาคูณ 5% ท่านจะได้ส่วนต่าง 5% ตรงนั้น 20% ให้เขา 5% เป็นของท่าน เห็นไหมฮะแฟร์ๆนะครับผม เช่นเดียวกันครับ สมมุติท่านเป็นโกเมน แล้วลูกทีมนั้นเป็นตำแหน่งเพทายนะครับก็เอา 25 ไปลบ 15 ก็เหลือ 10 นะครับผมแล้วถ้าเกิดท่านเป็นโกเมนลูกทีมเป็นไพทูลก็เอา 25 ไปลบ 10 ก็เป็น 15 คิดกันง่ายๆครับเช่นกันเลยหมายถึงว่าถ้าท่านเป็นตำแหน่งถ้าท่านวันนี้ท่านเป็นอยู่ตำแหน่งมุกดาลูกทีมท่านเป็นตำแหน่งเพทายก็เอา 20 ไปลบ 15 มันก็จะเหลือ 5 นี่คือการคิดตำแหน่งอย่างนี้เอาเรามาดูตัวอย่างกันให้เห็นภาพ สมมุติว่า ผมเป็นตำแหน่ง อายุนี่คือผมแล้วกันเป็นตำแหน่ง 25% คือโกเมน และคุณ A เป็นตำแหน่ง 10% คือไพฑูรย์ A มียอดซื้อเดือนนี้ 5,000 บาทหรือ 5,000 PV ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจับไปทอน PV ออกมาทอนเป็น BV มันจะอยู่ที่ 3,500 BV นะครับแล้วไปคิดส่วนต่างเอา 25 ลบ 10 เหลือ 15 แล้วไปคิดที่ 15% ผมจะได้ค่าคอมมิชชั่น จากยอดส่วนลดกลุ่มส่วนตัวจากยอดซื้อของคุณ A คือ 525 บาท เห็นไหมฮะโอเคเข้าใจเนาะง่ายๆเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปต่อไปเราจะขึ้นตำแหน่งผู้บริหารครับการคิด ค่าคอมมิชชั่นจากตำแหน่งผู้บริหาร แล้วก็เป็นผู้บริหารการคิดค่าคอมมิชชั่นในแนวลึกแล้วกันครับผมโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ